สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาแบ่งปันเทคนิคการ จัดดอกไม้นะคะเป็นผู้ให้และก็แบ่งปันความสุขสำหรับสังคมนะคะอันดับแรกก็วาง ใบไม้ปิดโอเอซิสด้านหลังนะคะ แล้วก็ วางดอกแรกนะคะ ก็จะ ดอกที่สองก็ลดหลั่นกันไปนะคะตาม สูงต่ำนะคะ ดอกแรกจะสูงที่สุดนะคะ แล้วก็การใช้สีนะคะ สี ม่วงกับสีชมพูเป็นสีที่กลมกลืนกันนะคะ ก็สีเหลืองกับสีครีมก็จะเป็นสีที่กลมกลืนกัน การจัดของ Arrangement นี้จะเน้นสีที่กลมกลืนนะคะ ให้ความรู้สึก นุ่มนวลนะคะ นุ่มนวลละเมียดละไมนะคะ แล้วก็จะมีสีสันขึ้นมาเอาสีแดงนะคะมาตัดเพื่อให้ดูไม่จืดชืดเกินไปนะคะ และเบรกด้วยสีน้ำเงินนะคะ หรือสีฟ้าเพื่อเป็นสีที่ตัดกันนะคะทำให้มีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นนิดขึ้น มากกว่า ที่จะ ให้ความ สมดุลของ การจัด และก็ arrangement นี้มีความละเอียดอ่อนสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ และก็ใช้ดอกรองนะคะ จัดเก็บรายละเอียดและดอกแซมนะคะ เก็บรายละเอียดของช่องว่างนะคะ เพื่อทำให้ความลึกซึ้งละเอียดอ่อนมากยิ่งขึ้นนะคะ บางครั้งจะใช้เส้นขนานหรือว่าเป็นทรงโค้งนะคะ เป็นเส้นโค้งนะคะ ไว้สำหรับวางแล้วก็ เหมือนด้านขวามือนะคะ ที่มีใบไม้และเส้นตรงนะคะ เพื่อให้ arrangement นี้ดูมีความเด่นชัดมากขึ้นนะคะ หรือว่า มันอยู่ที่เทคนิคการจัดจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ใช้ละก็จัดให้มีความรู้สึกนุ่มนวล และก็เป็น สีที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ เนี่ยค่ะ สมมุติว่าใช้เส้นโค้งเพิ่มขึ้นมาก็จะทำให้จุดสายตาและจุดเด่นของสายตามากขึ้นนะคะ และก็ ทำให้ จุดสมดุลหรือ ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปนะคะ หรือจะใช้ก็ได้ค่ะ หรือไม่ใช้ก็ได้ อันนี้คือลักษณะที่ ให้ความที่ สมดุล แบบ ละมุนและก็ดูสดชื่นมีชีวิตชีวาแบบละเอียดอ่อน แล้วก็ เป็นสีที่มองแล้วก็ อ่อนๆสบายตานะคะ การจัดก็จะไม่ยากนะคะ เพราะเพียงแต่ละสามารถที่จะ ดูแลสีหรือลักษณะของรูปทรงตาม เคิร์ฟของ การจัดนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นการไล่สีและครั้งสุดท้ายก็จะใช้เป็นสีเป็นดอกของยิปโซนะคะ ที่เป็นดอกเล็กๆและเก็บรายละเอียดให้ดูการจัดนี้ดูมีความลึกซึ้งละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้าได้มารับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามาชม ก็ได้นำไปใช้และเป็นประโยชน์สำหรับ ไว้ไปใช้ในบ้านหรือจัดในบ้านก็ได้นะคะ และนำความรู้ที่ได้รับชมไปปฏิบัติ ไปประยุกต์นะคะ ใช้แล้วก็ สามารถที่จะไปจัดใน